ครับพี่น้องครับ
กีบควายเนี่ย
พาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศ
หรือบ้านเราเรียกว่าเล็บนะครับ
การประกวดควายอยู่ที่
ปกติภาษาราชการควายจะไม่มีเล็บนะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะไปครับมาเบิงเต็นท์แรกนะครับเนาะก็เป็น
ภาษาราชการภาษาทางการ ที่เห็นดำๆไม่ใช่เล็บเขาเรียกว่ากีบ
เพชรลำโขงนะครับเบิงบรรยากาศครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็
นะ คำว่าเล็บต้องคู่กับนิ้วเสมอ
ฉีด นะครับฉีดน้ำให้ควายนะครับเพราะอากาศร้อนครับเบิ่งพี่น้อง
สัตว์ที่มีนิ้วจึงจะมีเล็บ ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นคนเป็นลิงมีนิ้วถึงจะเรียกว่าเล็บแต่ถ้าไม่มีนิ้วเนี่ยเขาเรียกว่ากีบ
ครับควายเป็นสัตว์ที่ร้อนเนาะ ครับนี่เพิ่นก็เอา ครับแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งตลอดกาลครับ
ควายเขาเรียกว่ากีบคู่หมูกีบคู่
เพชรลำโขงครับพี่น้องครับเบิ่งครับ
เห็นไหมครับ แพะแกะก็กีบ้คู่ม้าก็กีบเดี่ยว
โอ ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งสุดเต็นท์นะครับเนาะ
เขาเรียกว่ากีบ
ครับไปกันแบบซ่าๆครับพี่น้อง
ทีนี้เขาเรียกว่ากีบกีบใหญ่กีบหลัก
เกษตรกรนอกก็ถือว่าเขามา
ด้านหลังก็จะมีกีบลอย
กันหลาย
บ้านเราเรียกว่ากีบน้อย
มากหน้าหลายตาเนาะครับเนาะ
กีบน้อย
ครับนี่พาเบิ่ง
กีบลอยเนี่ย
ย่างเบิ่ง
กีบที่ดีต้องลอย
หลายๆเต็นท์นะครับเนาะ
ไม่ใช่ไปจุ่มพื้น
ครับ
นะ
ไปกันแบบซ่าๆเลยครับ
สังเกตไหมครับ เห็นไหมเห็นกีบน้อยไหม
นี่ครับ
ถ้าควายตัวไหนเดินไปกีบน้อยถึงพื้นแสดงว่าข้อขาไม่แข็งแรง
ตัวนี้เพิ่นก็กำลังป้อนหญ้าควายครับพี่น้อง ครับผม
กรรมการจะปล่อยหาคะแนน
ตัวนี้ได้ประกวดที่บ่ครับมื้อนี้
เพราะฉะนั้นควายที่ต้องยืนอยู่บนกีบหน้า
ครับประกวดรุ่นไหนครับ
ยืนอยู่บนกีบหน้า
ฟันน้ำนม
ไม่ใช่ยืนอยู่บนกีบลอย กีบลอยจุ่มพื้นถือว่าเป็น
140
ครับฟันน้ำนม140ซื้อว่างไหนครับควายตัวนี้
ลักษณะ คะแนนนะ
เพชรเมืองสวง
ก็สังเกตดูก็แล้วกันไม่บอกว่า
ครับผมจาก จังหวัดไหนท่านนี่บ่
แต่ว่าช่างต้องการที่จะดูอันนี้หมายถึงว่าคะแนนของการเดิน
ครับผมนี่ครับเอา ครับ นี่ครับพี่น้อง
นะครับ
เขาก็
นอกจากนั้นนะครับ
ย่างเบิ่งครับคอกใดที่เพิ่นอยู่ก็ได้ถามก็จังสิได้ถามนะครับเนาะ
การดูมาตรฐานควายไทยเมื่อสักครู่ได้นำเรียนไปแล้วว่า เรื่องของลักษณะรูปร่างนะครับ
เบิ่งครับ
สิ่งที่สำคัญเมื่อเช้าที่
ไปเรื่อยๆครับ เบิ่งครับ การ
ได้พิจารณาก็คือเรื่องของ
เพิ่นเตรียมห้วยเตรียมหยังกันอยู่นะครับเนาะเบิ่งกันยาวๆเลยครับ
คำว่าอัตลักษณ์ควายไทย
นี่ครับ
อัตตะแปลว่าตัวตนแปลว่า
หลายๆเต็นท์เพิ่น
เจ้าของเนาะ ลักษณ์ก็คือลักษณะ ลักษณะเฉพาะ
เจ้าทองสุกนะครับเนาะ
ของควายไทย เช่นลักษณะ
ครับเอากับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ ลักษณะทรงเขา
เบิ่งกันไป
อุ้มบาททรงเขาวงพระจันทร์ทรงเขาวงย้อน
ซาๆครับ
ลักษณะอ่องคอ มีสีขาวคาดที่หน้าอก1 ถึง 2อ่อง1 ถึง 2อ่อง
พี่น้องเกษตรกรกล้วยเฮาเพิ่นก็ถือว่า
หน้าผาก หน้าผากต้องไม่กว้าง
มากันหลายเนาะ
แบกใหญ่
ตั้งหน้าตา
จนเกินไปนะครับ ปากนะครับนายเอก
ตอนนี้มันก็เตรียมห้วยกันอยู่
ปาก ควายเนี่ยมันจะมีทั้ง ปากบนปากล่างนะครับ
คอกใดครับนี่
เราจะสังเกตว่าปากล่างเนี่ยจะมีขน
คอกใด
เมธารัตฟาร์มครับ
สีขาวๆอยู่
เมธารัตฟาร์มเอามาประกวดทุกรุ่นทุกตัวมา
ปากล่างจะมีขน
แม่ครับ
ครับ
สีขาว
ตัวใหญ่นี่ประกวดรุ่นใด
โบราณบอกว่า
คู่ครับ
ควายที่มีขนปากล่างน้อยๆเป็นควายที่กินยาก
นี่นะครับเนาะ เมธารัตฟาร์มจาก จังหวัดใดครับ
กาฬสินธุ์ครับ
แค่เย็นเก่ง
กาฬสินธุ์นะครับเนาะพี่น้องนี่ครับ
ขยัน
มาสี่หาตัวเนาะ
เป็นมาเป็นไง
ครับ
โบราณเขาสอนอย่างนั้นนะควายตัวไหน ขนปากล่างหนาๆเนี่ยไอ้นี่
ย่างเบิง ควายเผือก
แทะหญ้าไม่เก่งอาจจะชอบกินเหมือนกันแต่กินคนเดียว
นี่ครับ
หากินไม่เก่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นควายที่ดี
ควายเผือกจากคอกใดครับ
ขนปากล่าง
อันนี้ของ
ต้องหนา
สุวรรณรักษ์ฟาร์ม
ต้อง
ครับจากจังหวัด
ต้องบาง
ค่ะ
จังหวัดใดครับ
จังหวัด สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์นะครับเนาะ
ข้อมูลดิเจ้าของ
สังเกตว่าควายเนี่ย
ประกวดทั้งสอง
ฟันปุ๊บ
ครับ
ประกวดทั้งสองรุ่นเลยเนาะ
หน้าเฉพาะข้างล่าง
ครับนี่ครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ พี่น้อง
ว่าไม่มีแล้วมันจะเคี้ยวหญ้าได้อย่างไรใช่ไหมครับมันต้องมีฟันอยู่ข้างในด้วยนะ
ตอนนี้หลายๆฟาร์มเพิ่นก็กำลังเตรียมควายกันเนาะครับเนาะ
จะบ่งชี้ว่า
พานุมาตรฟาร์มครับ
ฟันของมันเนี่ย
ลงรุ่นไหนครับเนี่ย
ที่ว่าอายุมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ซีเนียร์นะครับเนาะ
เขาได้มีการประกวดควายและมีการ
ชื่ออะไรครับตัวนี้
อ๋อนี่เสียโชคครับ
เสียโชค
ว่า
บ้านสวน
วันเกิดไม่ชัดเจน
บ้านสวนภูฟ้าฟาร์มนะครับ
มาด้วย
จะไม่เหมือนประกวดวัวบราหมันประกวดวัว
อนุมัติ
ครับผม
ซึ่งเป็นพันธุ์แท้
ครับกำลังเตรียมควายกำลังให้ควายกินหญ้านะครับ
เขาหมายเลขเนี่ย หมายเลขที่น้อยที่สุดคือตัวที่อายุน้อยที่สุดหมายเลขที่มากที่สุดก็คืออายุมากที่สุด นะ ตัว400ตัวนี่หมายเลขจะไม่ซ้ำกัน
เลาะ
เขาจะเรียงตาม
หลายตัวครับตัว
แต่ทีนี้ในควายเนี่ยเนื่องจากว่า ไปเกิดอาจจะไม่ชัดเจนบางตัวนี่รู้จักเฉพาะประวัติพ่อ
ฟาร์มไทยรุ่งเรืองร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ครับเบิ่งอีกตัวเพิ่นกำลังเตรียมควายนะครับเนาะ เบิ่ง
รู้แต่ประวัติพ่อไม่รู้ประวัติแม่
ครับเพิ่นกำลังเตรียมควายนะพี่น้องเด้อ
ยิ่งถ้าไม่รู้จัก ประวัติพ่อประวัติแม่ไม่มีบัตรประชาชน
นี่ครับ
ทำอะไรไม่ได้
พากันเบิ่ง
ไม่ใช่คนอยากของรัฐอยากเข้าควายก็อยากเข้าเรียนก็อยาก
พาพี่น้องเบิ่งยาวๆไปเลยครับ ครับอาจจะได้ถาม บ่ครบนะครับเนาะ
เป็นตัวแทนชาติไม่ได้ มันไม่มีใบเกิด ไม่มีบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกับสัตว์ไปเช่นกันครับพี่น้องนะครับว่าตัวไหนเนี่ย ไม่มีประวัติชัดเจน หรือต้องอายุเกิน2
ครับ พี่น้องครับ ยางต่อนะครับเนาะ ครับ เบิ่งบรรยากาศสดๆกันไปนะครับเนาะ ตอนนี้หลายๆฟาร์มมันก็เตรียมกล้วยกันอยู่นะครับเนาะ
ที่ใบเกิดมาเอาไปรับรอง
ครับ
นายอำเภอไม่ได้รับรอง
เพิ่นก็กำลังเตรียมกล้วยอยู่นะครับเนาะ
จากก็ไม่เชื่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เอาตามฝัน
อันนี้เป็นคอกกล้วยเมืองร้อยเอ็ดนะครับเนาะ คอกใดเนาะครับนี่ ควายงามเมืองร้อยเอ็ดนะครับเนาะได้มาจากตัวครับมื้อนี้ครับ ตัวเดียวนี่บ่ครับ
แต่ที่นี้ในการประกวดเนี่ย
ขาเพิ่นพี่น้องใหญ่นี่ครับ
เราเป็นการ
หลายๆตัวนะครับเนาะเบิ่งกัน ยาวๆกันไปเลยครับพี่น้อง
ในวัยเด็ก ก็อาจจะดูแววว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีรุ่นต่อไปจะประสบความสำเร็จเยอะ เพราะว่าเป็น วัยรุ่น วัยรุ่นนะครับ วันต้องถือว่าเป็นรุ่นลูก
งาม
รุ่นวัยรุ่น ก็จะทำให้เห็นว่า มีความหลากหลายมาก จะตัดสินยากที่สุด บางสนามเฉพาะรุ่นลูก200ตัว
ลงรุ่นใดครับเนี่ยครับ
นะครับ
ฟันน้ำนมชื่อว่างใดครับ
มหาเทพ
มาเทพครับคอกควาย
รุ่นลูก
บ้านดอนควายนะครับเนาะ
มหาเทพ
ครับ
ก็คือมีทั้งไม่เกิน140และเกิน100
เบิ่งกันยาวๆไปเลยครับ
ได้มีการแบ่งออกเป็นสองรุ่น ไม่เกิน140นะ เกิน140ขึ้นไป
ผู้เพิ่นเอาควายเขามาใหม่ก็มีเนาะ
ประกวดวัวเนี่ย
ตอนนี้เบิ่งกัน
ตั้งหก
ควายงาม
เขามีใบเกิดชัดเจน อายุห่างกันเดือนเดียวเดือนเดียวเดือนเดียว เพื่อไม่ให้มันแบกน้ำหนักกันเกินไป
ครับ
แต่ในควายเนี่ย โอ้โหบางตัวนี่มันน้ำนมอยู่ครบ หนักตั้ง600-700 กิโล500-600
พารวยร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ครับ ลงรุ่นใดเนาะครับนี่ ฟันน้ำนมนะครับเนาะ ครับพารวยร้อยเอ็ดครับโยมเพื่อใดครับ อำเภอเมืองนะครับเนาะนี่ครับเพิ่นกำลังเตรียมกล้วยอยู่ครับ
เป็นรุ่นฟันแท้คู่เป็นรุ่นฟันแท้สองคู่
นะ
ฟันแท้สามคู่สมัยก่อนมีถึงฟันแท้สี่คู่
เบิ่งครับ
นะครับ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะครับ
ตอนนี้กล้วยก็
ข้อมูลต่อมานะครับในเรื่องของการประกวด
นอน คอกไหนครับ คอกไหนครับนี่
เนี่ย
ฮะ
ว่าเรา
ซื้อฟาร์มเหรอ
แมน
แม่พันธุ์
ฟัน
จานปั้น
จานปั้นฟาร์ม จากจังหวัดไหนครับ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอำเภอ
เพราะว่าเธอเหล่านี้
หนองพอกครับ
หนองพอกเอามานี่ตัวนี้บ่ลงรุ่นไหน
ต่อไปก็ไปมีลูก
ฟันน้ำนมสูงเกิน140ครับ
นะครับ
ฟันน้ำนมสูง140นะครับพี่น้องเพิ่นกำลังไว้กำลังนอนอยู่ครับเนาะ
โรงงานผลิตน้ำนม
ได้หลายฟาร์มดีว่าค่อยเพิ่นกำลังนอนอยู่พี่น้อง
ตัวนะคะน้อง เพชรขวัญนะคะ เพชรขวัญค่ะ
ข้อสำคัญของตัว
คอกควายบ้าน
ไม่ด้อย
บ้านร้อยเอ็ดนะคะ
คนก็นอนกล้วยก็นอนครับ
เข้าที่คอกพักสัตว์ในเวลานี้ด้วยค่ะ
มาไก่เดินทางมาไก่นะครับเนาะ
ส่วนตัวผู้นั้นนะครับ
จากลูกทุ่งฟาร์มควายงามจังหวัด
ไปแล้วในรุ่นนี้นะครับ
หนองบัวลำพูนะครับเนาะ
จะดูเรื่องของความสมบูรณ์ของลูกอัณฑะนะครับ ดูความแข็งแรง
ครับ
การหย่อนยานของลึงด้วยนะครับ ลึงคืออวัยวะเพศ
จากฟาร์มไหนครับ
ก็จะเห็นชัดว่า มันมีความหย่อนยานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ผมจ่าสายฟ้า ชาแนลครับ
นะครับ เพราะว่าควายตัวผู้เนี่ย ถ้าลึงมันหย่อนยานมาก
ลงรุ่นไหนครับพี่
อวัยวะเพศมันหย่อนยานมาก
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่น้องชื่ออะไรครับ
อันดับแรกเลยก็คือ
พายสยามพายสยาม 88ครับ
อาจจะเสี่ยง
เป็นควายเผือกนะครับ
ต่อการเกิดบาดแผล
โครงสร้างดีรูปร่างดีนะครับ
พูดง่ายๆว่าเดินผ่านหญ้าคานี่หญ้าคา
เตรียมตัวได้เลยท่านเจอได้
ครับ
รักษายากนะครับ
มาสองตัวใช่ไหมของฟาร์ม
ครับผม
ไอตัวนั้นชื่ออะไรครับ
ถ้ามันเป็นแผล
เพชรเมืองการนะครับเนาะ
เพราะมันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็กำลังเตรียมกล้วยนะครับเนาะอากาศก็ร้อนครับขอบคุณครับ
การผสมก็จะ ขาดประสิทธิภาพเขาเรียกว่าความแม่นยำในการผสม นะ
ครับอันนี้
เวลาควายตัวผู้มันขึ้นทับตัวเมียมันใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ถ้าตัวไหนแม่นยำเนี่ย
ครับแม่นาง
เราก็จะชื่นชมไอ้นี่เป็นพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมนะ ผสมไวแล้วก็ผสมติดได้ดี ถูกไหมครับ
คอกควาย
ถ้าตัวไหนลึงหย่อนยานเนี่ย บางทีความแม่นยำมันก็ในการที่จะสอดใส่
คอกควายบ้านโนนคูนบ่ครับ จังหวัดใดครับ
มันขาดความแม่นยำ เราก็จะ ก่อปัญหาได้ในเรื่องของการผสมจริง
จากจังหวัดใดครับเนี่ย
แม้ว่าปัจจุบันจะมีการผสมเทียมนะครับ
หนองบัวลำพูไอ้น้องตัวนี้ชื่อว่าไงครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยการผสมเทียมได้มีบทบาทอย่าง
วันเจริญครับ
ฮะ
วันเจริญครับ
สูงนะครับเนื่องจากว่า
วันเจริญนะครับเนาะประกวดบ่เรือโชว์เพิ่นตัวนี้
ปัจจุบันพ่อพันธุ์ชั้นดีก็จะ นำไปรีดน้ำเชื้อ
เขาครับเขามืออื่นครับ
เอามืออื่นเนาะ
แล้วมาขายเป็นหลอดถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นโดส
นี่ครับเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเตรียมควายว่า
เป็นโดสก็คือการผสมหนึ่งครั้งเขาเรียกว่าต่อหนึ่งครั้งเรียกว่าเป็นโดส
วันเจริญนี่ จะประกวดมืออื่นนะพี่น้องนะ
หลอดหนึ่งเนี่ยอาจจะ500 บาท300 บาท1,000
ครับ นี่ครับ อ๋อ
บาทแล้วแต่คุณภาพของพ่อพันธุ์
ตัว 170นะครับเนาะ
พ่อพันธุ์ตัวไหนที่เป็นแชมป์ ส่งลูกดีมีชื่อเสียง
พ่อเพิ่นพ่อเก่า
หลอดนั้นเป็นหมื่นนะครับ
แม่วันใหม่เนาะ
หลายหมื่นก็มี
ครับ พี่น้อง
นะ
งามๆจากพี่น้องทางหนองบัวลำพูเฮาครับ
หลอดละ 2-3 หมื่นก็มี นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้กรรมการก็กำลังเริ่ม
ครับได้แชมป์พันน้ำนมมาเนาะครับเนาะ
คัดตัวที่โดดเด่นนะครับ ก็แบ่งเป็น2 กลุ่มนะครับก็เดี๋ยวกรรมการคงจะได้ชี้แจงให้พวกเราฟังว่า
อ๋อ ครับเงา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 ถือว่าเงาครับ
กลุ่มที่อยู่ด้านหน้ากับกลุ่มที่อยู่ด้านหลัง
อ๋อ
ก็ยังไม่บอกว่ากลุ่มไหนโดดเด่นแล้วกัน
ครับ ย่างเลาะเบิงทุก
เดี๋ยวกรรมการคงจะบอกเอาเป็นว่า
เป็ดทุกฟาร์มครับไปกันแบบ
ตัวที่โดดเด่นก็จะอยู่
สวัสดีครับอาจารย์
มีการเรียงไว้นะว่า จากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายอยู่ที่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็จะทำให้
ย่างเลาะเบิงนะครับภาพพี่น้องย่างเลาะ
การคัดยากลำบาก
เบิงบรรยากาศไปแบบ
นี่แค่ควาย10 ตัวยังใช้เวลาขนาดนี้เชิญครับ
ช้าๆนะครับเนาะ
ครับก็ขอสวัสดี เกษตรกรชาวร้อยเอ็ดนะครับถือว่าเป็นการประกวดถ้วยพระราชทานครั้งแรกของจังหวัดร้อยเอ็ด
เอ้า
นี่ขนาดควายในจังหวัด
สวัสดีครับคุณพ่อ
เรื่องเดียวครับ
นะครับ
มาหาไทยห้วยนี่
ตัว
ทายสวยทายเอาเนี่ย
แล้วสมือนี่เนาะ
ควาย
น้ำกระรอกกับกิ้งของตัวนี้
เพศเมียฟันแท้หนึ่งคู่
แบบงามอยู่ครับ
เป็นดับเบิล
ห้วยกำลังนอนเนาะ
น้ำตรงใหญ่มันหันบ่ลุก
ควายทั้ง10ตัวที่อยู่ในสนามเนี่ยถือว่าผ่านเกณฑ์ของกรมปศุสัตว์ทั้งหมดขอเสียงปรบมือให้เจ้าของควายทุกตัวเลยครับ
ครับ มันฮ้อน ครับ อากาศถือว่าฮ้อนฮ้อนคักได้มือนี่
มาจอบเบิ่งรอบนึงแล้วมันหันหัว
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะได้
มาพี่ว่าจะมาเบิ่งมันนอนมันบ่พี่
เออ
รางวัลนะครับที่ก็
มันก็มาโคบมันนอนอีก
ตอนนี้
<laughs> เอาย่างก่อนพ่อ
ครับครับครับ
โดยผลแรกของใกล้เคียงนะครับนี้ก็
โอ้ลงรุ่นไหนครับเนี่ย
ก็ขอว่า
จูเนียร์ฟันน้ำนม
จูเนียร์ครับมาจากคอกไหนครับ
นี่ฟาร์ม
อ๋อมานี่นี่ทั้งหมดเลยครับ
หมายเลข9หมายเลข 2 หมายเลข1
ตัวนั้นมาโชว์หรือลง ตัวนั้น
ลงครับเจ้าตับ
เจ้าทำลงพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ครับ
นะครับ
ครับครับ เจ้าทำจากนิลนีฟาร์มนะครับเนาะ
ได้รับรางวัล ทั้ง 5ตัวนะครับใน5ตัวนี้
ครับ กำลังนอนอยู่ ทางนี้ครับมาครั้งหนึ่งแล้วครับเป็นเจ้าดาวสยามนะครับเนาะ
ซ้อน
พ่อพันธุ์ เจ้าดาวสยาม
หมอก นี่แหละย้ำหมอไปผสมจะเสียดายแต่เมีย
ตอนนี้มีถ้วย มาโชว์เลยครับ นี่ครับ รางวัลชนะเลิศนะครับเนาะ ลงรุ่นไหนครับนี่ ครับจากคอกไหนครับ ที่ร้อยเอ็ดเฮานี่บ่ ครับ น้องชื่อว่าไงครับ ดาวมงคลเนาะ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับความงามควายงามเมืองร้อยเอ็ดเฮาครับพี่น้อง นี่ เบิ่งโอ้ยหลังเพิ่น ตรงที่รีครับผมแชมป์นะครับเนาะ ไปซ่าๆครับ ไปซ่าๆเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับเนาะ เบิ่งกล้วยแตกกล้วยเจียนะครับเจ้าเมษา มาเบิ่งอีกรอบครับมักแห้งครับ นี่ครับ เจ้าเมษาตัวน้อยๆนะซื้อว่างใดบัตรเนี่ย ตุ๊กตุ๊ก <laughs> จากรัตนฟาร์มนะครับเนาะ หลอดละพันครับเมษานี่เพิ่นเปิดน้ำขายน้ำเชื่ออยู่หลอดละพันเด้อ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับบางเต็นท์เพิ่นก็เตรียมห้วยเตรียมหยังอยู่ครับ กำลังเตรียมควายครับ เดี๋ยวเนาะ เตรียมหน่อยอีกแล้ว ตัวกันนอนแล้ว พักผ่อนแล้วเตรียมตัว เตรียมตนเตรียมตัว พี่น้องเบิ่ง ลงรุ่นไหนครับ
ฟันน้ำนมเกิน140แล้ว
ครับจากคอกมาจากไหนคอกไหนเนาะครับ
จากร้อยเอ็ด บ้านทานครครับ
ปันทานครนะครับเนาะ สวยงามเมืองเวทเฮาครับ ครับเกษดาฟาร์มบ้านท่านครจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเด้อ ครับ โอ้ยขาเนี่ย ครับกำลังฉีดน้ำกล้วยฮอนลงรุ่นไหนครับ ฟันหนมจากคอกได้ครับไอ้ อืม ฟันหนม ครับ อ๋อ ครับอ๋อ อันนี้ใคร ก็ กินยาครับ มันกำลังเตรียมกล้วยเป็นนะครับเนาะทั้งสองเต็น อ๋อว่างได้ครับเพิ่มซักครับ
สวัสดีครับ วันนี้การมายางต้นบรรยากาศนะครับ
ครับได้ท่ายไหมครับ
ได้ถ่ายได้คลิปอยู่นะครับ ตอนนี้
อ๋อ
กำลังโทรหาสิริมาฟาร์มนะครับว่าจะไปถ่ายผมไปอัปเดต
อ๋อ
เจ้า ควายของศิลามาฟาร์ม
ครับพุ่นซีเนมาภาพมีฟังฟังพุ่น
ครับผม
เห็นนั่นมารวยบ่อยู่ทางใด
มารวยจูเนียร์เห็นครับเห็น
อยู่ฟังทางใด
มารวยจูเนียร์ มารวยจูเนียร์อยู่โซนนี้ครับนี่เดินไป
นี่บ่ข้างหน้านี่บ่
ครับใช่ครับใช่
อ่ะ ครับผม ถ่ายบรรยากาศก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เตรียมถ้วยอยู่นะครับเนาะ เบิ่งกันไปเรียวๆสาๆเลยครับผม ครับเอาไป ไปจบอยู่ใสเนาะครับเนาะมือนี้ครับ งานทายจนปวดขาเนาะครับเนาะ <laughs> กับบรรยากาศถือว่าคึกคืนครับ
ว่าเขาขึ้น
นี่เดี๋ยว
ตัวนี้บิ๊กแซง ตัวนี้บิ๊กแซง
ไอตัวนี้ประกวดลงประกวดไหมหรือว่าโชว์
วันนี้มาโชว์ครับ
มาโชว์นะครับ
มาโชว์ขายน้ำเชื้อครับผม
โอ้น้ำเชื้อ
ตอนนี้ตกหลอดละ 400 ชุดละ4,000ครับผม
หลอด ละ 400 ครับน้องนี่ อายุกี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้3 ปีเต็มครับผม
ครับสูงอยู่ที่
168ครับ
161น้ำหนัก
ตันครึ่งครับ
ตันขึ้นเบื้องขาเบื้องพี่น้องป้าครับกระดูกแข้งขาใหญ่ครับอ่ะขอบคุณครับ
ครับ
โอ้พี่น้อง ปอด ตอนนี้บิ๊กบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ
บิ๊กบุรีรัมย์ครับผม
โอ้พี่น้อง เบื้องขาครับ ปอดครับ สูงเท่าไหร่ครับนี่ตอนนี้
ประมาณ165ครับ
165เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ น้ำเชื่อเข้า ว่ากันราคาไหนครับ
ชุดละ5,000ครับ
ชุดละ5,000นะครับเนาะ
สองหลอด
ครับป้าพี่น้องไงขาแม่นซ่อนขา กระดูกแข้งขาไง
ครับผม
ครับ เจ้าบิ๊กบุรีรัมย์ครับนี่แหละครับพี่น้อง
ขออนุญาตนำควายนะครับหมายเลข 1ถึงหมายเลข17
ครับ เอา เพิ่นกะกำลังสิ ให้ควายกินหญ้าเนาะครับเนาะ ลงรุ่นไหนครับนี่
140ครับ
จูเนียร์จากคอกใดครับ
มีทั้งหมดอยู่ 34ตัวนะครับขออนุญาตให้เข้าสนาม
จากคอกใด
วันดีฟาร์ม
17 ตัวแรกนะครับหมายเลข1 ถึงหมายเลข17 ครับ
วันดีฟาร์มนะครับเนาะ วันดีฟาร์มจังหวัด
ขยับ
เลยนั่นหรือเปล่า
นะคะควายเข้า
อำเภอใดครับ
ก็จะโตครับ
จตุครับ
ตามตัวออกนะคะควายเข้าค่ะ
ครับผมนี่เป็นกำลังเตรียมกล้วย
ตามตัว นะคะ เดินตามหมายเลขนะคะเดินตามหมายเลขไม่แซงคิวนะคะ ทุกจูงนะคะเดินตาม ที่ระบุ
เรียงหมายเลข
เรียงหมายเลขค่ะ
เรียงหมายเลขครับหมายเลข1มาตาลดานะครับจากธีรดาฟาร์ม หมายเลข2นางฟ้าจากธีรพรฟาร์ม
ภาพ เมืองไป
หมายเลข3 จันพันดาวจากชยาดาฟาร์ม
ธิดาฟาร์มนะครับส่วนนี้เป็นห้องของธิดาฟาร์มนะครับเนาะ
หมายเลข4เพชรขวัญจากคอกควาย บ้านร้อยเอ็ดหมายเลข5บัวแก้วโชคเจริญทรัพย์ฟาร์ม หมายเลข6สำรีจากประภาวีฟาร์มหมายเลข 7หยวนครับจากวังบูรพาฟาร์ม
ครับ
หมายเลข8วันดีจากยิ่งยงฟาร์มหมายเลข9ทับดาวจากนิตยาพายงาม หมายเลข10ดาวจรัสฟ้าจากสอยิ่งเจริญฟาร์มหมายเลข11 ก้อนทองจากสอวัชระควายงามหมายเลข12น้ำหวาน
ครับ พี่น้อง เบิ่งกันไป ก็ ย่าง
จากธิดาฟาร์มร้อยเอ็ด
ได้
หมายเลข13ปอเปียะจากโหดพรานฟาร์มหมายเลข14อิงฟ้า
เรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ เพชรพารวย
จากละเอียดฟาร์มควายงามเมืองกระบี่หมายเลข15ขวัญเงินสีเมืองฟาร์มหมายเลข 16ชบาแก้ว
เจ้าเพชรพารวยพ่อลุงเพชรนะครับเนาะ
จากร่มเย็นฟาร์มควายงามหมายเลข17ดาราแพรมาฟาร์ม
ทั้งหมด17ตัวครับ
17ตัวรุ่นแรกก่อนนะครับ
เดี๋ยว
เนื่องจาก
รุ่นนี้มีเยอะครับอาจารย์ทั้งหมด34ตัว
34ตัวนะครับเข้ามาชุดแรกก่อนนะครับ
โอ้ เพิ่นก็ออกเต้นออก นี่นะครับเนาะ
ก็จะเห็นว่า รูปร่างใกล้เคียงสูสีคู่ขี้นะครับ ก็
เพิ่นน่ะปล่อยเพิ่นได้แล้ว
วัยไม่เกิน140เซนติเมตรนะครับสูงไม่เกิน140เซนติเมตรก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก ที่ยังเป็นลูกควายอยู่นะครับยังเป็นลูกควาย
เป็นควายที่ตัดเลี้ยงอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอาจารย์เนี่ย
กุ้งนางฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ
ทั้งหมด34ตัวผมก็ถือว่าไม่ธรรมดา
เอา
ครับ
กล้วยนาคาเฟ่
นี่เป็นควายที่พี่น้องเราส่งเข้าประกวดในวันนี้ครับ
สวยงามจริงๆครับ
พี่น้อง
เราจะสังเกตว่าแต่ละตัวเนี่ยมีรูปร่างที่ เรียกว่า
ลงรุ่นไหนครับพี่
นะครับควายที่ พัฒนามาแล้ว
โอ้น้องชื่ออะไรครับ
ที่พัฒนามาแล้ว
ของแท้ครับ
ทองแท้
นะว่าที่เลี้ยงเขา นะครับไปแต่ละท่านใน
ครับ ประกวดวันนี้หรือพรุ่งนี้ครับ
ให้เวลา
พรุ่งนี้ครับ
อ๋อ
สวยงาม
ครับ
นะครับ
สวยงามครับพี่น้อง
ก็คงจะต้อง
ครับประกวดพรุ่งนี้ครับ
ดูกรรมการว่าจะคัดได้กี่ตัวเพื่อจะรออีก17ตัว 17ตัวนะรออีก17ตัวในรุ่นต่อไปนะครับ
ครับนกกีฬาฟาร์มอุทัยนะครับเนาะ
จาก 34ตัวก็จะคัดไปรอบสุดท้ายเนี่ย10ตัว10ตัวใช่ไหมครับว่า
นี่ครับ บรรยากาศ
ทางผู้จัดมีรางวัลคงได้มาดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็17ตัวแรกต้องดูว่าท่านกรรมการจะคัดได้กี่ตัวนะครับ
1 2 3 4ได้นะ1 2 3 4 1 2 3 4ใช่ไหม
โอ้
ถ้าดูจาก
มาประกวดหรือมาโชว์ครับตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่มาโชว์ครับ
อายุนะครับก็จะอยู่ประมาณ
ชื่อตัวไหน
เพชรลำชูครับ
ปีเศษนะครับปีเกิด
เพชรลำโช
เพชรลำชูครับ
ตั้งแต่ปี
หรือเพชรลำชูจากจังหวัดอะไรครับ
64 ถึง 65นะครับส่วนใหญ่นะครับ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ครับเพชรลำชูจากบุรีรัมย์โอ้ขา
ดูใน ผ่านทะเบียนที่ลง ทะเบียนไว้นะครับปี
เป็นขานะครับเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
64 กับปี 65 ก็น่าจะปีเศษ
สูงประมาณ 165เนี่ยครับ
165นัก
หนักประมาณตันก็กว่าครับ
ครับน้ำเชื่อเขามีขาย
น้ำเชื้อยังไม่มีครับ
ทุกตัวที่เข้า
ยังไม่มีนะครับเนาะ
ครับครับรับแต่
สนาม ในน้ำจาก
อ๋อ
ผสมจริง
รับผสมจริงครั้งละ
หัวใจที่ผ่านการฝังใน
3,000 บาท
3,000 บาทนะครับเนาะ
พอฝังในพื้นที่
ติดต่อได้ที่
แปลว่าทุกตัวนี้ก็
ธนากรฟาร์มครับ
มีประวัติ
ธนกรฟาร์มนะครับเนาะ
ครับซื้อเฟซโตโตสังครับ
มีพ่อแม่ที่
โตโต้ซังนะครับเนาะครับเอาผมขอเบอร์โทรให้พี่น้องนะฮะพี่น้องสนใจ
รู้เด่นชัด นะครับไม่ใช่ลูกไม่มีพ่อมีแม่นะครับพวกนี้
061
มีประวัติ
061
568
568
ชัดเจน
8501ครับ
ก็
8501 ครับผม
ครับ ครับ
การฝังในพื้นที่ที่เราจะใช้เป็นการตรวจสอบนะครับว่า
น้องพี่น้องเนาะ
พ่อแม่เขาเป็นใครเขาเป็น
อาจารย์ลิงฟาร์มนะครับเนาะ
อยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ เป็นการชี้ชัดว่า มีที่มาที่ไปนะครับอันนี้ก็จะทำให้การสืบ
ครับพี่น้อง
ค้น ย้อนกลับ ได้ดีนะครับ ก็เห็นว่าใน
ครับ
ชุดแรกที่มีควายเผือกเข้ามาหนึ่งตัวเนาะ
มาเบิง คอกพักสัตว์ นี่ครับ
หนึ่งตัวก็
ก่อนไหว้เพิ่นสิเอาเขาไปกวาดเพิ่นก็สิเอามาเขาไว้พักคอกพักสัตว์ก่อนครับเนาะ
ถือว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างเมื่อสักครู่นะครับผมอยากจะนำเรียนถึงข้อมูลที่ท่านกรรมการได้วิจารณ์นะครับก็อยากจะนำมาเล่าว่า ขยายความนิดหนึ่งนะ เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์บุญศักดิ์นะครับซึ่งเป็นผู้วิจารณ์บอกว่าควายตัวนี้ความจุของลำตัวดี
เอา พี่น้อง
คำว่าความจุของลำตัวแปลว่าอะไร
ย่างเบิ่งบรรยากาศ
แปล
ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ว่า องค์ประกอบในส่วนของลำตัวมีความกว้าง มีความลึก และมีความหนา
แล้วเฮาก็สิมา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในควายเพศเมียเนี่ยเราต้องการควายที่มีความจุของลำตัวดีเพราะว่า
จบ คลิปนะครับเนาะ อยู่ที่เจ้าโก้เมืองเพชรครับ
พวกเธอต้องไปตั้งท้อง นะครับ
นี่ครับ
การตั้งท้องเนี่ยถ้าความจุของลำตัวดีเนี่ยก็จะทำให้
ควายเผือก ยักษ์อีกตัวนะครับเนาะ
ตั้งท้องได้ดี
ครับ
นะครับเวลามีลูก
มาพี่น้องเบิ่ง
มีท้องมารเนี่ย
ควายเผือกยักษ์
ก็ จะทำให้
แค่ แค่เพิ่ง 4ปี
บรรจุลูกได้ดีอันที่สอง
4 ปี 7 เดือนครับ
กินอาหารได้เยอะนะครับก็ทำให้
พี่น้อง
นำคุณค่าของอาหารไปเลี้ยงลูกได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้ยพี่น้องเจ้าโก้เมืองเพชรครับ
คำว่าความอยู่ของตัวดีไม่ได้หมายความว่าท้องป่อง ก็ต้องมีความกลมกลืน
นี่นะครับ
มีอยู่ข้อนึงอาจารย์ศักดิ์ก็พูดถึงว่า
เอา
มีความกลมกลืนของลำตัวคำว่ากลมกลืนหมายถึงว่าสัดส่วน
ครับ สำหรับ คลิป
ดูดีเหมาะสม
นี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปบรรยากาศนะครับเนาะ
ไม่ใช่โอ้โห ท้องมามท้องกลางมากจนแบบ
สคริปต์แรกจะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ผิดปกติ เหมือนเด็กพุงโล